จริงๆกรณีการไปรักษาตัวชั้น 14 ของนายทักษิณเนี่ยมีคนไปยื่นร้องเอาไว้ ในหลายช่องทางนะคะหนึ่งในช่องทางหนึ่งที่วันนี้มีมติของศาลรัฐธรรมนูญออกมาก็คือคำร้องของนายคงเดชาชัยรัตน์ค่ะ คำร้องของนายคงเดชาชัยรัตน์เนี่ยได้ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยว่า รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่1แล้วก็มีผู้ถูกร้องที่2ก็คืออธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็มีผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครผู้ถูกร้องที่3มีอำนาจให้ความเห็นชอบและอนุญาตให้ใช้กฎกระทรวงส่งตัวนายทักษิณชินวัตรไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจทั้งที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีอาการป่วยรุนแรงอีกทั้งไม่ได้ดูแลให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกระทำการเอื้อประโยชน์ให้แก่นายทักษิณให้ได้รับสิทธิรักษาพยาบาลดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่นทำให้บุคคลไม่เสมอกันในกฎหมายขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา 27 เป็นการกระทำที่ล้มล้างอำนาจอธิปไตยฝ่ายตุลาการเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้ในคำร้องเนี่ยต้องขีดเส้นใต้ตัวนี้หนึ่งนะคะเพราะว่า คือพอวันนี้หลายคนเห็นคำวินิจฉัยของศาลแล้วบอกว่าพอเห็นบอกว่าศาลตีตกคำร้องเรื่องนี้เรื่องชั้น 14 ก็ จริงๆถ้าจะให้ดูในคำร้องเนี่ยต้องบอกว่าในคำร้องของเขาเนี่ยเขาไปร้องว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องผู้ร้องทั้ง3เนี่ย มีส่วนในการที่จะเข้าข่ายเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่นะคะ คือศาลจะต้องวินิจฉัยไปตามคำร้องของผู้ร้องอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยานหลักฐานต่างๆมันจะต้อง เขาเรียกอะไรคะพยานหลักมันต้องชัดเจน ว่าจะทำให้ศาลเนี่ยดูว่าอ๋อมันเข้าข่ายหรือไม่เพราะถ้ามันเข้าข่ายศาลก็จะได้รับคำร้องเอาไว้แล้วก็นำไปสู่การวินิจฉัยต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องดูให้ละเอียดนิดนึงนะคะว่าในกรณีที่ไปเกี่ยวข้องเอาละถึงจะเกี่ยวข้องกับกรณีอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวดิฉันนะคะเป็นความเห็นส่วนตัวของดิฉันนะเพราะว่าเห็นหลายคนอาจจะแบบว่า ไปด่าศาลอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะในการจะไปด่าไปตำหนิอะไรอาจจะเข้าข่ายเป็นการไปละเมิดอำนาจศาลคือมันจะต้องดูว่าในคำร้องเนี่ยเขาร้องว่าอย่างไรและเขาได้มีการยื่นพยานหลักฐานให้มันไป สอดรับสอดคล้องและมีหลักฐานที่เพียงพอ กับคำร้องของเขาหรือไม่ซึ่งในคำร้องเนี่ยเขามองว่าพฤติการต่างๆของรัฐมนตรียุติธรรมพฤติการของอธิบดีราชทัณฑ์พฤติการของผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยที่ส่งตัวนายทักษิณไปชั้น 14 เข้าข่ายเป็นการใช้เสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ ทีนี้ศาลก็เลยได้มีคำพิจารณาค่ะเดี๋ยวบอกว่า ศาลได้พิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องเป็นเพียงการกล่าวอ้างว่าผู้ถูกร้องทั้ง3ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานอื่นที่ชัดเจนเพียงพอและยังห่างไกลเกินกว่าเหตุที่แสดงให้เห็นได้ว่าผู้ถูกร้องทั้ง3กระทำการอันเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการตามรัฐธรรมนูญจึงมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องเอาไว้พิจารณา ซึ่ง ในการชี้แจงของศาลค่อนข้างจะชัดเจนนะคะบอกว่า คำร้องของคุณเนี่ย มันไม่มีข้อเท็จจริงแล้วก็พยานหลักฐานที่เพียงพอและยังห่างไกลเกินกว่าเหตุ คุณไปร้องว่า3คนนี้เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอะค่ะศาลเลยมองว่าคำร้องของคุณแล้วก็หลักฐานที่มีเนี่ยมันอาจจะดูห่างไกลเกินไปศาลก็เลยไม่รับคำร้องอันนี้เอาไว้นะคะอันนี้ก็อาจจะต้องมาให้แต่มาอ่านให้ละเอียดนิดนึงกับกรณีของการวินิจฉัยในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่ฉันบอกว่าพอเข้าไปดูในข่าวเนี่ยหลายคนก็บอกโอ้หมดหวังแล้วกระบวนการยุติธรรมของไทยแล้วก็บอกว่า <coughs> มีการพยายามจะช่วยเหลืออะไรกันหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยก็ต้องดูให้ละเอียดนิดนึงว่าเขาร้องว่าอย่างไรหลักฐานเป็นอย่างไรเพียงพอหรือไม่นะคะ อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม คือวันนี้ศาลมีมติ2เรื่องเรื่องแรกกรณีชั้น 14 แล้วก็เรื่องที่2เป็นกรณีของ การใช้นโยบาย Digital Wallet ซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยได้มีการแถลงเอาไว้ว่าจะมีการแจกเงินให้กับประชาชนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้วย Digital Wallet แต่ปรากฏว่าพอแจกจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ดิจิทัลพอแจกจริงมันเป็นเงินสดมันก็เลยมีการไปร้องกับศาลให้ศาลเนี่ย วินิจฉัยว่ามันไม่ตรงปกอะภาษาชาวบ้านก็คือเป็นการทำที่ไม่ตรงกับที่หาเสียงเอาไว้หรือเปล่า ผู้ร้องเนี่ยก็คือคุณสนธิยาสวัสดีนะคะ ไปร้องแล้วก็วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็มีการเผยแพร่เอกสารมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยกรณีนายสนธิยาสวัสดีเป็นผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตร ใช้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตในการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งต่อมาพอพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์กลุ่มเป้าหมายของนโยบายคือเรียกว่าก็คือไม่ตรงปกจากที่เคยหาเสียงเอาไว้ว่าจะแจกเป็นเงินดิจิทัลแต่พอแจกจริงพอมาเป็นรัฐบาลแจกจริงก็ไม่ได้แจกเป็นดิจิทัลแจกเป็นเงินสด อันนี้เข้าข่ายว่าเป็นการกระทำที่ขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญมาตรา 257 และไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่นะคะศาลก็บอกว่าพิจารณาแล้วเห็นว่าข้อที่จริงตามคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบคำร้องเป็นกรณีที่ผู้ร้องโต้แย้งนโยบายพรรคของผู้ถูกร้องก็คือคุณแพทองธาร และไม่ปรากฏว่า ผู้ร้องถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพและได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรง กรณีไม่เป็นไปตาม กฎหมายลูกว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ นะคะ บัญญัติให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งไม่รับคำร้องเอาไว้พิจารณาดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวต่อศาลจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาสรุปก็คือว่าศาลมองว่าผู้ร้องคือคุณสนธิยาเนี่ยคุณไม่ได้เป็นผู้ที่รับผลกระทบโดยตรงอะค่ะศาลบอกว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลจึงไม่รับคำร้องของคุณสนธิยาสวัสดีเอาไว้พิจารณาในเรื่องนี้นะคะสองเรื่องนะวันนี้ที่ศาลมีคำวินิจฉัยไม่รับคำร้องตีตกไปสำหรับประเด็นนี้นะคะแต่อย่างที่บอกว่ากรณีชั้น 14 เนี่ยเดี๋ยวคุณรอดูว่าตอนนี้ความหวังมันอยู่ที่ปปช.แล้วนะคะว่าปปช.จะทำคดีนี้ได้อย่าง โปร่งใสถูกต้องเป็นธรรมหรือไม่อันนี้มันคำของกกต.นี่นะ <laughs> นะแต่ว่ามีคนประเมินว่ากว่าที่มันจะจบสิ้น น่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1ปี อาจจะ2ปีด้วยซ้ำไปนะกรณีนี้นะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่คิดว่าภาคประชาชนเองก็น่าจะต้องกระทุ้งทวงถามไปยังปปช.เรื่อยๆนะคะว่าจะต้องทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วด้วยแล้วก็จะต้องเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วก็ต้องถูกต้องไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลของใครใดๆก็แล้วแต่